สวัสดีปีใหม่ปี 2025 ค่ะ ปีนี้เป็นปีงูนะคะ และฟ้าขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย คุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ และสิ่งดีงามใดๆที่ฟ้าได้หมั่นเพียรทำนะคะ รวมถึงบุญกุศลต่างๆที่ทุกท่านได้ทำมาตลอดทั้งชีวิต ขอให้บุญกุศลเหล่านั้นจงเป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขกายสุขใจ ปรารถนาสิ่งใดที่ดีงามขอให้สิ่งนั้นประสบความสำเร็จ ขอให้การเดินทางของทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพ ไม่เกิดอันตรายใดๆจนถึงบ้านนะคะ และในปีนี้ขอทุกท่านจงมีความโชคดีตลอดทั้งปี ทั้งการเงิน การงาน สุขภาพ และความรักค่ะ จงมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต สิ่งใดที่ดีงามบนโลกมนุษย์ที่มนุษย์ควรจะได้ ขอให้สิ่งนั้นบังเกิดกับทุกท่านในปี 2025 ปีงูนี้นะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ